สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ แนวคิดเรื่องสมองที่ สอง หรือ Second Brain ที่ใช้ AI มาช่วยในองค์กร ลองนึกภาพเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่จำข้อมูลบริษัทได้หมดเลยนะคะทำให้เราหาข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ คือมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เอ่อกำลังมาแรงเลย ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือว่า ไอ้ระบบผู้ช่วย AI แบบนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ เบื้องหลังมันมีอะไรบ้าง แล้วมันจะมาช่วยแก้ปัญหาคลาสสิกขององค์กร คือเรื่องข้อมูลที่มันเยอะแยะท่วมไปหมดได้ยังไง
ค่ะ แล้วเราจะคุยครอบคลุมเรื่องไหนบ้างคะวันนี้
ครับ ก็จะดูตั้งแต่เรื่องเอ่อการสรุปเอกสาร การจัดการความรู้ การค้นหาข้อมูล แล้วก็เรื่องสำคัญมาก ๆ อย่างการเชื่อมต่อกับระบบอื่น แล้วก็พวกแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่ใช้ รวมถึงเรื่องเออความปลอดภัยด้วยครับ
โห ครบเลยค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลย สมองที่ สอง AI สำหรับองค์กรเนี่ย มันคืออะไรคะ ขอแบบชัด ๆ อีกที
ครับ มันคือระบบ AI ที่เอ่อถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่เหมือนเป็นหน่วยความจำกลางให้องค์กรเลยครับ คอยเก็บข้อมูล จัดระเบียบ แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือช่วยให้เราเรียกใช้ความรู้ต่าง ๆ ที่อาจจะกระจายอยู่ตามแผนก ตามเอกสาร อีเมล หรือระบบนู้นนี่นั้น ได้แบบเร็ว ๆ แล้วก็ตรงเรื่องที่เราอยากรู้
มีตัวอย่างที่แบบจับต้องได้ไหมคะว่า มันช่วยเปลี่ยนการทำงานจริง ๆ ยังไง
มีเคสที่ดังมากเลยครับ คือ Morgan Stanley ที่เขาเอา AI มาช่วยงานที่ปรึกษาทางการเงินของเขา หลักๆ คือใช้ AI ที่ข้างในเป็นโมเดลภาษาเก่งๆ อย่าง จี พี ที โฟร์ นะครับ มาช่วยสรุปพวกรายงานวิเคราะห์การเงินที่มันยาวๆ ซับซ้อน
อ๋อค่ะ แล้วผลเป็นไงบ้างคะ
ผลคือมันเปลี่ยนวิธีทำงานไปเลยครับ ไม่ใช่แค่ประหยัดเวลาอ่านนะ แต่นักวิเคราะห์หน้าใหม่ๆเนี่ยสามารถทำความเข้าใจภาพรวมยากๆ ได้เร็วขึ้นมาก ก็ทำให้พวกเขากระโดดเข้ามาช่วยตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญๆได้เร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ
โอ้โห ไม่ใช่แค่เร็วขึ้นแต่คือเปลี่ยนคุณภาพงานได้เลยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วฟังก์ชันหลักๆ ที่ทำให้มันทำแบบนี้ได้ล่ะคะ มีอะไรบ้าง การสรุปเอกสารนี้น่าจะเป็นอันแรกเลยใช่ไหมคะ
Summarization เนี่ยเป็นหัวใจเลย มันใช้พวก แอล แอล เอ็ม สร้างบทสรุปที่อ่านแล้วเหมือนคนเขียนขึ้นมาใหม่เลย abstractive ทำให้เข้าใจง่าย หรือถ้าเอกสารมันยาวมากๆ มาก ๆ จริง ๆ ก็อาจจะใช้วิธีสรุปเป็นชั้น ๆ คือสรุปย่อยๆ ก่อน แล้วค่อยเอามารวมกันอีกที
แล้วมีแบบอื่นอีกไหมคะ
ก็มีครับ บางทีถ้าต้องการความเป๊ะมาก ๆ อย่างพวกเอกสารเทคนิค ก็อาจจะใช้วิธีดึงเฉพาะประโยคสำคัญออกมา extractive
ซึ่งการทำอะไรพวกนี้ก็ต้องมีเครื่องมือมาช่วยจัดการให้มันง่ายขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีframework อย่าง LangChain หรือ Llama Index ที่เข้ามาช่วยตรงนี้เยอะเลย แต่จริง ๆ หัวใจมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อเครื่องมือเป๊ะ ๆ นะครับ มันอยู่ที่ความสามารถในการจัดการข้อมูลเยอะ ๆ แล้วสร้างสรุปที่ตรงกับที่เราต้องการได้
ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วนอกจากการสรุป อีกเรื่องที่สำคัญคือการค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ ทำยังไงให้ AI มันหาข้อมูลที่เราอยากรู้เจอจากเอกสารกองเท่าภูเขาได้
อันนั้นก็เป็นอีกฟังก์ชันหลักเลยครับ คือการจัดการและค้นคืนความรู้ knowledge management and retrieval กระบวนการมันจะเริ่มจากการทำ indexing ก่อนครับ คือเอาง่ายๆก็เหมือนทำสารบัญให้ข้อมูลองค์กรทั้งหมด แต่เป็นสารบัญแบบฉลาดฉลาด คือมันจะย่อยข้อมูลเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแปลงแต่ละชิ้นให้เป็นชุดตัวเลขที่มันแทนความหมายของข้อมูลชิ้นนั้นๆ หรือที่เรียกว่า vector embeddings
Vector Embeddings เหมือนเป็นลายเซ็นของข้อมูลเหรอคะ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยครับ เหมือนเป็นลายนิ้วมือทางความหมายของข้อมูลแต่ละส่วน แล้วก็เอาลายนิ้วมือพวกนี้ไปเก็บในฐานข้อมูลพิเศษที่เรียกว่า vector database
อ๋อ แล้วฐานข้อมูลนี้มันพิเศษยังไงคะ
มันเก่งเรื่องการหาข้อมูลที่มีความหมายใกล้ ๆ กันได้เร็วมากครับทำให้เราใช้ภาษาพูดธรรมดาธรรมดาเนี่ยถามคำถามเข้าไปได้เลย semantic search
ต่างจาก Search แบบเดิมๆที่หาตาม keyword
ใช่ครับ อันนี้มันหาความหมายที่ใกล้เคียง ไม่ใช่แค่คำที่ตรงกันเป๊ะๆ แล้วพอเจอส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย มันจะใช้เทคนิคที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่า Retrieval Augmented Generation หรือ อาร์ อาร์ จี
RAG ชื่อเหมือนเท่เลยค่ะ มันคืออะไรคะ
และนี่สำคัญมากครับ หลักการคือระบบจะดึง retrieve เฉพาะข้อมูลส่วนที่เกี่ยวข้องจริง ๆ จากฐานความรู้ภายในของเราเท่านั้น แล้วค่อยเอาข้อมูลที่ดึงมาเนี่ยสั่งให้ AI สร้าง generate คำตอบขึ้นมา โดยอิงจากข้อมูลนั้น ๆ
อ๋อ เข้าใจละ คือไม่ได้ให้ AI คิดเองมั่วๆ แต่ให้ตอบจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงที่ AI จะตอบมั่ว หรือที่เรียกว่า hallucination ได้เยอะมาก ทำให้คำตอบน่าเชื่อถือกว่าเยอะเลย อย่าง Ask Research จี พี ที ของ Morgan Stanley ที่เล่าไปตอนต้น ก็ใช้หลักการ RAG นี่แหละครับ สังเคราะห์ข้อมูลจากรายงานหลาย ๆ ฉบับมาตอบคำถามซับซ้อนได้
ค่ะ แล้วเรื่องการเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ ล่ะคะ เช่น อีเมล ระบบ ซี อาร์ เอ็ม อะไรพวกนี้ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ การเชื่อมต่อ integration นี่ก็เป็นอีกส่วนสำคัญเลย มันเชื่อมกับอีเมล ช่วยสรุป thread ที่คุยกันยาวๆ หรือช่วยร่างอีเมลตอบกลับก็ได้ เชื่อมกับ ซี อาร์ เอ็ม อี อาร์ พี เพื่อตอบคำถามง่ายๆ เช่น ลูกค้าคนนี้สถานะเป็นยังไงนะ หรือยอดขายตอนนี้เท่าไหร่แล้ว หรือแม้แต่เชื่อมกับ Database โดยตรงเลยก็ได้ครับ ถ้าเราตั้งค่าดีๆ
แล้วถ้าบริษัทมีระบบเก่าๆ ที่ไม่มี เอ พี ไอ ให้เชื่อมต่อล่ะคะ หมดสิทธิ์เลยหรือเปล่า
เอ่อ ก็ไม่ถึงกับหมดสิทธิ์ซะทีเดียวครับ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยที่เรียกว่า Robotic Process Automation หรือ อาร์ พี เอ
อาร์ พี เอ หุ่นยนต์เหรอคะ
คล้ายๆ ครับ แต่เป็นหุ่นยนต์ซอฟต์แวร์ มันจะทำหน้าที่เหมือนคนเลย คือไปคลิกๆ พิมพ์พิมพ์ผ่านหน้าจอโปรแกรมเก่าๆ นั้นแทนเรา ทำให้ AI พอจะสั่งงานระบบเก่าๆ ได้บ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่เสถียรเท่าเชื่อมผ่าน เอ พี ไอ โดยตรงนะครับ
ฟังดูแล้วมีส่วนประกอบเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้ง AI แอล แอล เอ็ม Vector Database Framework RAG อาร์ พี เอ โห แล้วเรื่องที่น่าจะกังวลที่สุดเลยคือความปลอดภัยล่ะคะ ข้อมูลบริษัทที่เป็นความลับจะจัดการยังไง
โอ้โห อันนี้คือหัวใจสำคัญที่สุด และเป็นความท้าทายใหญ่สุดเลยครับ การใช้ Public แอล แอล เอ็ม ทั่วไปเนี่ยมันเสี่ยงเพราะข้อมูลเราอาจจะถูกเอาไปใช้เทรนโมเดลต่อได้ อันนี้องค์กรส่วนใหญ่รับไม่ได้แน่นอน
แล้วทางแก้คืออะไรคะ
ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าก็คือ หนึ่ง. ใช้บริการระดับ Enterprise อย่าง Azure OpenAI ที่เขามีการรับประกันเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล หรือ สอง. ซึ่งควบคุมได้สูงสุด คือการติดตั้งและรันโมเดล AI ภายในองค์กรเราเองเลย On premises หรือ self-hosted เหมือนที่บริษัท BotsCrew เขาทำแชทบอทภายในองค์กรโดย host เองทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลลูกค้าไม่รั่วไหลเด็ดขาด
แล้วเรื่องสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลล่ะคะ ไม่ใช่ว่าพนักงานทุกคนจะเห็นข้อมูลทุกอย่างได้นี่นา
ถูกต้องครับ ระบบ AI ที่ดีต้องเคารพสิทธิการเข้าถึงข้อมูลเดิมของผู้ใช้ด้วย หมายความว่าผลการค้นหาหรือคำตอบที่ AI ให้ ต้องกรองมาแล้วว่าแสดงเฉพาะข้อมูลที่ผู้ใช้คนนั้นๆ มีสิทธิ์เห็นจริง ๆ คล้ายๆ Feature Security Trimming ของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot นะครับ นอกจากนี้ ตัวสถาปัตยกรรมระบบโดยรวมก็ต้องออกแบบมาให้ปลอดภัย มีการเข้ารหัสข้อมูล มีการทดสอบช่องโหว่อย่างพวก prompt injection แล้วก็ต้องมีการเก็บ logs การใช้งานอย่างละเอียดด้วยครับ
พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือผู้ช่วย AI สมองที่สองเนี่ย มันเหมือนเราสร้างความจำอัจฉริยะให้องค์กรเนี่ยคะ ช่วยให้คนทำงานเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ซึ่งก็น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะมาก
ใช่ครับ หลักๆ คือทำให้ข้อมูลมหาศาลที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันกลายเป็นความรู้ที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ ทันที
แต่ก็ต้องแลกมากับการลงทุน แล้วก็ต้องจัดการเรื่องความปลอดภัยให้ดีมากๆเลย
ใช่ครับ ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับการออกแบบระบบ แล้วก็การกำกับดูแลที่ดีจริง ๆ อย่างเคส Morgan Stanley เนี่ยเขาก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยแล้วก็การควบคุมข้อมูลมาก
ค่ะ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องการหาข้อมูลที่เร็วขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าต่อไปองค์กรต่างๆ เริ่มใช้สมองที่สองของ AI กันเยอะๆ มันอาจจะเปลี่ยนนิยามของคำว่า ความเชี่ยวชาญ หรือแม้แต่วิธีที่เราตัดสินใจในองค์กรไปเลยก็ได้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
แล้วทักษะอะไรล่ะคะ ที่จะกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในวันที่ความรู้ดีๆ ที่คัดมาแล้ว มันเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน
อืม อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับไปขบคิดกันต่อแล้วล่ะค่ะ